มาพี่น้องจ้ากินข้าวน้ำทิพย์จ้าปลาเผา อันนี้ก็เป็น ก้อยเนื้อพี่น้องจ้าขาดบ่ได้ตำบักหุ่งแซ่บๆน้ำกันจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุมทุกคนค่ะ มาพอกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะ มาพี่น้องจ้ากินข้าวจ้ากินข้าวแต่เว้นกัน เปล่าน้ำลูกค่ะ อันนี้พาเอาคือพากันกินข้าวเจ้า แหม
มันอืดท้อง
ถ้าบ่ได้หนึ่งข้าวเหนียวหนาเอามานำพี่น้องจ้า
เป็นอีสานผู้เดียวแหละ
โอเค
เขาไปอยู่กรุงเทพโดน
อยู่กรุงเทพแล้วโดนเหรอ
ใช่
แซ่บปะ ยำดี
เย็บกามกินแม่งจับเตาพี่น้องจ้า
เขาคือว่าเสียงหมู
หมูเพิ่มเมาเนี่ย
มากเลย
ยังไม่ยังเมาแม่ง
ไปส่งของจนเมา จนมาได้ไปรีนอน
ไม่ได้หรอก
มากินข้าวแล้วนะคะก็เลยบ่ได้มากินน้ำพี่น้องอาบน้ำเลย
มาไหม
หอนดี
อากาศร้อนร้อน สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ พี่น้องทุกผู้ทุกคน จะเริ่มลงเรื่องโควิดกะขอให้ปลอดภัยสุขทุกคน รวมถึงพวกเราด้วย
มันมีหมอกไปเล่นน้ำมาที่เด้อค่ะขั้วน้องทิพย์
มาได้ค่ะ
เป็นท่าเล่นอ่าง
เดี๋ยวอ่างน้องลื่นมาอีกละ
อ้าวชี
ต้องจะคนย้อนหน่อย
แต่ได้เนาะฉันบ่เป็นบัตรมันพาลงอ่างอีกละ
อีหลาน
เป็นแบบ
ค่อยวัดธรรมดาไปหาหมอแต่พี่น้องเมื่อคืน
อากาศมันร้อนมันเดี๋ยวร้อนร้อนเนี่ย รีบแต่งตัวแต่งหน้าบ้านแล้วของผมยังเก่า
เปิดน้ำไปปะ
เปิด ตาดีแหละ
มาดีไว้ที่ น้องก็เปิดน้ำสะอ้างป่าแม่มาเก่งลงมาดูข้างนอกมัด <laughs> บุก หล่น
แต่งหน้าแต่งตัวบ้านแล้วมาตำคงเฮ็ดอาหารตามสั่ง วันนี้ตะวันพี่ตะวันขอลาครึ่งวัน
งามคือเก่าพี่น้อง เพิ่นผู้งามเพิ่นบ่แต่งหน้าเพิ่นทาปากทางเดียวเพิ่นก็ผู้งาม เจ้าของทาหมดหน้าหมดปากกับ เป็นได้แต่ไฮโซ
มื้อเช้าบ่เขียนคิ้วแล้วแต่ว่าทาปาก
ใคร
นั่น เป็นหยังแล้วเขามาเฮ็ดให้หน้า เรียบร้อย
ถ้าอยู่หนูคนเห็นยังไว้
เหนื่อยไม่ค่อยนะ
ข่อยบ่ออกเรือนเด้อ ข่อยบ่มีคิ้ว เอาพี่น้อง
เขาไม่เป็นสัตว์หรอกหมอ
เฮ็ดงานนำกันเข้าใจกันค่อยอยู่รู้เรื่องเฮา
สิแตกแตกแตก
มักคนเฮ็ดงานไวแล้วก็เรียบร้อยดีพี่น้อง ลูกค้ามาก น้ำแข็ง เท่าไหร่คะ
หอนผักหอนนะ
แซ่บคือเก่าตำบักหุ่ง หน่วยกินฮอดยา ลืมลืมมาว่าสิกินยาให้มันให้ลืม
กินเด้อ
กินยา
อันเก็บหวย บ่แรงดอกมื้อนี้มันสงกรานต์ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ่ กินกุ้งมือแล้วไปยังหาแก้หน่อย สร้างตัว มันบ่อยากขายบ่ อืม
แซ่บ
ยาบ่ได้ค่าหรือปะ
เอามาโหลด นั่นน่ะ
อืมแบบนี้ ยาแบบปังไม่สลัด เอาไปหาอะไร
ทำอะไร
น่ะ
เหลือห้ากับค่านี่
คนละส่วน
เออเออ เป็นยังไงบุล่ะพี่น้องไปนั่นเด้อ
ยังก่อน
เป็นยังไงบุล่ะ
เอี่ยง
เอาเขา
เอา จะเลิกอาหารเตะ มาแล้วพี่น้องจ๋า ขายน้ำแข็งเมื่อวานขายน้ำแข็งดีดีจนหมดถัง ถังง่ายๆเอาไว้ตั้งหลายถุง4 ทุ่ม 5 ทุ่มยังมาซื้อน้ำแข็งกูต่ออีกอยู่
อืม ตามแต่ ตักมาสองแล้วก็ตักเข้าอีกพี่น้อง
ข้าวไม่ละ
หามา มาอาบน้ำอยู่
น้ำที่ยืนหาย
ที่เราไปแล้วใจเราด้วยแน่น เอายังจ้า ก๋วยเตี๋ยว
เอาเสร็จยังจ้ะ
เลือดมาจ้ะ แซ่บพี่น้องแซ่บ พี่น้องว่าอยู่นี่ยังกับไทยลงให้เบิ่งในพี่ที่ถามว่าไทยลงหลายๆคลิปแน่ อาทิตย์ประยุงนี่ก็สิไทยให้เบิ่งแล้วจ้ะ
หอน
ผ่านเอา
หอนเขาเนี่ย
ลงหอยเอาแต่เศร้า
เริ่มเรียนนำเลยเดี๋ยวนี้ ย่ามเหมือนเขาบ่อยากส่งให้เขาบ่อยากย้านเพิ่นรับบ่ได้ เดี๋ยวนี้มันคักเลยเดี๋ยวนี้ เอาแล้ว
ข้าว
เขาพี่อะ
ฮะ
เดี๋ยว
แป้งข้าวเหนียวมี
เบิ่งเลย คนซื้อแป้งเหนียวหลายๆมันจะไปเฮ็ดขนมบ่
ไม่ ฝันเนี่ย
ติดไว้ก่อนก็ได้
อู้พี่น้องกินยังได้กับแซ่บแซ่บแต่มาหุ้งนี่ก็ได้ มือละสามคาบ
อีหลี
จังน้อยผัดส่วนกินตำหุ้งได้ผัดส่วนกินตำมังหุ้ง จังน้อยเนี่ย
เมื่อคืนนี่หาทุ่มส่วนกิน ไอ้นัดมากินน้ำมันเลยบ่ได้ตำซ้ำ ได้ตำอย่างอื่นแทนเลย
ว่า
ฝากเขา เปล่าแล้วในกากก็บ่ได้ใส่ยังบ่ได้ใส่ผมก็หันน่ะเฮ็ดนี่เนาะ ค่ะ
ว่าไปไหน มากินข้าวป้าจะไปยัง
ปลา
มีค่ะมี
มีจ้า
ซื้อ180แม่ แล้วเบิ้งใส่ให้จ้า
ค่ะปามโขงมาจากด้านของค่าย
มีผู้ใดกินน้ำพี่น้องเลยบ่ มาแล้วพี่น้องจ้า กินต่อ ว้า กินเขาก็น้ำเลยละเนี่ยมันแสบ
อิ่มเขาอิ่มน้ำ
ลูกอะไรผลอิ่มคือพี่น้องว่าล่ะ วิถีแม่บ้าน
เอาหรือเปล่ากันเลยค่ะ
ตัวใหญ่บ่
ค่ะ
ตัวใหญ่กินแซ่บกินนัว
ตัวใหญ่ราคาก็อีกแบบนึงจ้ะ
ปลาขึ้นใจสงกรานต์จ้ะ
ปลาเราถึงไทยต้องการพี่น้อง แต่กุ้งที่ซื้อมามื้อนี้10 โลปกติเคยซื้อ100 190มื้อนี้มาได้200 220เนาะ
แซ่บ
ไป ขายของกันพี่น้องจ้ะ คลิปนี้เอาไว้สนิทก่อน ไว้พอกันคลิปหน้าพี่น้องเปล่าสวัสดีค่ะ